ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งในและต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเสี่ยงดวง Channel ครับผม มื้อนี้ ก็มา จะลงคลิปว่าสิลงคลิปแล้วมื้อนี้ถึงเวลาลงคลิปแล้ว ก็มาทักทายพี่น้องก็สิโชคสิหมานกันทุกคนเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ โชคหมานกันเนาะครับพี่น้อง ถ้าผู้ถือก็ ดีใจนำเด้อครับเด้ออันผู้ว่าบ่ถือก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เราก็จั่งค่อยสู้ต่อกันใหม่เพราะว่าเลขมันบ่ปีหนึ่งมันออกอยู่ดอก หลายเที่ยอยู่มันบ่ได้ออกเที่ยเดียวต่อปี เอาบัดนี้ มื้อนี้เข้าเรื่องเลยเนาะบัดนี้เนาะ สูตรนี้เป็นสูตรหา เลขติดนะครับหาเลขเด่นติดบน สิบ่ได้เกี่ยวกันว่าสิเป็นหน่วยหรือว่าเป็นหลักสิบนะครับ มาได้โอกาสมาได้ครับ โอกาสมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ แล้วแต่ว่าโอกาสผิดก็มีแต่ละสูตรมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับที่ว่า สูตรที่ถือไปคุงวดมันก็ต้องมีงวดผิดงวดถูกเนาะพี่น้องมาผมสิไล่สู่ฟัง งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกสี่ เลขบน หลักสิบเก้า หลักห้าเออหลักหลักหน่วยเป็นห้าบนออกเก้าห้าครับ วันนี้ งวด งวดต่อมา งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ ออก ศูนย์เจ็ด งวด สิบเจ็ดมกราคมออกเก้าห้า เอาเลข บน นี่ครับตามสูตรนี้มีแค่สูตรเลยบนงวดที่หนึ่งบวกบนงวดที่สอง ครับผม ก็บวกกันออกมามันได้หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง มันเข้าที่เลขศูนย์ครับ งวดต่อมา ของมันวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกสี่มันก็ออก หกศูนย์สามนี่มันก็ออกศูนย์สามงวดนี้ถือครับผม ต่อไป เราก็เอา ศูนย์เจ็ดนี่เป็นศูนย์เจ็ดเป็นเลข บนของงวดวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ มาบวกกันกับงวดล่าสุดงวดล่าสุดของวันที่มันก็ออกศูนย์สามวันเป็นวันที่สิบหก นะครับบัดนี้ มันก็ออกมา งวดนี้ได้หนึ่งกับศูนย์ครับผิดเด้อครับนี่มันงวดต่อมา วันที่หนึ่งเดือนมีนาคมนี่มันออกสามแปด ต่อไปเราก็เอาดึงศูนย์เอาศูนย์สามมามาบวกกัน สามบวกสามสิบแปด บวกสามบวกสามนะครับ ก็ได้สี่กับหนึ่งอันนี้ก็ผิดครับ เพราะว่าเลขงวดต่อมาออกสองสอง ต่อไปสามแปดบวก สองสองเท่ากับได้หก กับศูนย์ งวดต่อมามันก็ออก เจ็ดศูนย์ครับ ติดศูนย์ครับถือครับงวดนี้สำหรับงวดนี้นะ ต่อไป เฮาก็เอาดึงยี่สิบสองลงมา มาบวกกันกับเจ็ดศูนย์ได้เก้ากับสอง งวดต่อมามันออกแปดเจ็ดอันนี้ผิดครับ ต่อไปก็เจ็ดศูนย์ บวกแปดเจ็ด ได้หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเลขงวดต่อมามันออกเจ็ดสองติดเจ็ดครับถือครับ ต่อไปเฮาก็เอาแปดเจ็ดมาบวกเพชรเจ็ดสอง ได้หนึ่งห้าเก้า งวดต่อมามันออกเจ็ดเก้า อันนี้ก็ถือครับ ต่อไปเจ็ดสองบวกเจ็ดเก้า ได้หนึ่งหาหนึ่งงวดต่อมามันออกเจ็ดสอง ผิดครับ ต่อไปเราก็เอาเจ็ดเก้าตัวนี้ดึงลงมาเป็นนี่ เจ็ดเก้าบวกเจ็ดสอง ได้หนึ่งหาหนึ่งงวดต่อมามันก็ออกหก หนึ่ง นะครับผม งวดต่อมาออกหกหนึ่ง ต่อไปเราจะนั่นเดี๋ยวมันอีกอยู่ เราก็เอาเจ็ดสองมาบวกหกหนึ่ง มันได้หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสามงวดต่อมาออกสิบเจ็ดออกหนึ่งเจ็ด ติดหนึ่งครับงวดนี้ก็ถือ ต่อไปหกหนึ่งบวกกับหนึ่งเจ็ดได้เจ็ดกับแปดงวดต่อมามันออกสองห้างวดอันนี้ผิดนะครับเด้อ ต่อไปเราก็หนึ่งดึงหนึ่งเจ็ดมาบวกกับสองห้าได้สี่กับสองงวดต่อมาออกหกหนึ่งอันนี้ก็ผิดครับ สองงวดต่อไป สองห้าบวก หกหนึ่งเท่ากับแปดกับหก อันนี้มันออกห้าศูนย์ครับอันนี้ผิด ต่อไปหกหนึ่งบวก ห้าศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งงวดต่อมาออกเจ็ดห้าบ่ถือครับ ต่อไปเราเอาห้าศูนย์มาบวกกับ เจ็ดห้า ห้าศูนย์บวกเจ็ดห้าได้หนึ่งสองห้า ติดห้าครับงวดต่อมามันออกสามห้าต่อไปเจ็ดห้ามาบวกกัน กับสามห้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่มาได้ออกนั่นเลยครับนี่ติดเลยครับเด่นสองเลยครับนี่เด่นสองตัวเลยงวดต่อมามันก็ออกเจ็ดหนึ่งนาะครับ ต่อไปบัดนี้เอาสามห้ามาบวกกับเจ็ดหนึ่งมันได้ หนึ่งศูนย์หกงวดต่อมามันออก เจ็ดสองงวดนี้ผิดนะครับ บัดนี้เราก็เอาเจ็ดหนึ่งบวกเจ็ดสองเท่ากับหนึ่งสี่สามงวดต่อมา งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่มันก็ออกสามเจ็ด ต่อไปบัดนี้งวดต่อมาครับเฮาสิมาเฮ็ดกันเด้อบัดเด้อ เฮาก็เอาเจ็ดสองนี่แหละเจ็ดสองของงวด เอ่องวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกสี่มาบวกกันกับงวดวันที่หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสองบวกสามเจ็ด เท่ากับ เจ็ดสองบวกสามเจ็ดได้หนึ่งศูนย์เก้าครับหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าเฮาก็ได้เลขสามตัวหนึ่งมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้า มีหนึ่ง มีศูนย์ มีเก้าครับผม มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้าเนาะบานนี้ สำหรับงวดนี้นะครับ เลขติดสามตัวว่าได้เกี่ยวว่าสีมาเป็นหรือว่าสีมาเป็น สิบบนหรือว่าหน่วยบน เพราะว่ามัน ติดได้นะครับมันมันมีสิทธิ์นั่น แต่ว่า ตามสูตรของผมนี่ตามที่คำนวณออกมาแล้วนี่ ต้องมีติดหนึ่งติดศูนย์ติดเก้าครับ แล้วมันสิมีเดี๋ยวผมสิเฮ็ด ผมเฮ็ดพ่อข่าวไว้แล้วครับอีกสูอีกอีกสูตรหนึ่ง ผมสิมาว่ามันสิมีมันสิไก่มันสิคือคือว่าบ่ เอ่อก็รอส้มนะครับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันสิติดหนึ่งติดศูนย์ติดเก้าบ่ รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานอายุวันนะสุขภระนะครับ <coughs> อายุวันนะสุขภระ ขอให้มีความสุขความเจริญความหมานคิด หมายสิ่งใดก็ขอให้มุ่งมา่ปรารถนา ดังสมประการใจหมายปองไว้ครับ มักผู้ใดก็ให้เขามักตอบนะครับผม ขอบคุณ อีหลีนะครับพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ ถ้าบ่เป็นการรบกวนก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆยังคนเสียงดวง Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ